สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC ของป้านาถทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักนะคะ สวัสดีที่ตลาดวันโอวันค่ะ ตลาดวันโอวัน เอกชัย101นะคะ เอกชัย101ชื่อตลาดวันโอวันนะคะป้านาถได้มาช่วย น้องเขาเปิดตลาดนะคะทำการเปิดตลาด ป้านาถ มาช่วยน้องเขาถือโอกาสพาชมตลาดเลยนะคะ ตามป้านาถมานะคะป้านาถพาเดินในตลาดนะคะ เป็นตลาดมีโครงหลังคา มีอาคารนะคะ สวยงาม เนี่ยค่ะ ของสวยๆงามๆเยอะมากค่ะป้านาถต้องปิดเสียงค่ะ เพราะเสียงเพลงดังนะคะป้านาถมาใส่เสียงใหม่ ไม่งั้นจะได้ยินเสียงแม่ค้าเขาพูดอธิบายเขาแกะงานทำงานจิ๋วอะค่ะ เนี่ยค่ะ งานเขาเป็นงานประดิษฐ์งานฝีมืองานจิ๋วสวยมาก เป็นงาน เป็นการออกร้านของเขตด้วยค่ะ เขตบางบอนนะคะ เมื่อวานนี้ผู้ว่ามาเปิด เนี่ยค่ะ เป็นงานจิ๋ว งานประดับตกแต่งสวยงามมากค่ะ เนี่ยค่ะป้านาถพาชมของสวยงามนะคะ พาป้านาถมานะคะ ตามป้านาถมานะคะป้านาถพาชมนะคะ ของสวยๆต้องให้ชมนานๆนะคะ เนี่ยค่ะ ของจิ๋วงานจิ๋วนะคะ งานจิ๋ว เปรียบเทียบได้กับคน เนี่ยค่ะ เป็นศาลาเป็นบ้านทรงไทยค่ะ หลังจิ๋วๆน่ารักมากค่ะ ฝีมือมากเลยค่ะ นั่งแกะมือนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เห็นเขานั่งแกะอยู่นะคะ ท่านใดอยู่ย่านนี้นะคะ บางบอนนะคะ บางบอน เอกชัยซอย101ค่ะ ชื่อตลาดวันโอวันป้านาคงจะมาช่วยที่นี่สัก ถึงเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ วันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งวันอาทิตย์นะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะ คงจะอยู่ที่นี่อาทิตย์ต่อไปไม่แน่นะคะป้านาอาจจะกลับไปอยู่ที่บางปะอินนะคะเสาร์อาทิตย์ คือน้องเข้ามาเปิดตลาดเขาขอให้มาช่วย ก็มาช่วยเขาเปิดตลาดหน่อยตลาดเขาจะถึงจะมีทำเปิดตลาดเขาจะมีงานจัดงานมีการแสดงมีดนตรีมีอะไรเงี้ยค่ะ ถึงวันที่10นะคะ ถึงวันอาทิตย์ถึงวันที่10 ต่อจากวันที่10ก็จะเข้าโหมดปกติที่นี่อาจจะนะคะแต่ยังไม่แน่นอนอาจจะมาวันหนึ่งวันไหนวันหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ให้เขา จัดลงตัวกันก่อนว่าจะมีคลองถมวันไหนนะคะมีคลองถมป้านาก็จะมาวันที่มีคลองถมค่ะ หรือถ้าไกลมากไม่ไหวก็อาจจะไม่มานะคะอาจจะอยู่ที่บางปะอินเหมือนเดิม เพราะไกลมากค่ะป้านาขับรถมาป้านามา2 ครั้งค่ะครั้งนี้ครั้งที่2ครั้งที่3ป้านาก็จะหลงตลอด ถ้าออกข้างนอกป้านาคุ้นเนี่ยงานอันนี้งานถามเขาแล้วค่ะว่าเป็นเรซินค่ะตอนแรกป้านานึกว่าทองเหลืองถ้าทองเหลืองนะโอ้โหจะสวยมากป้านาชอบงานทองเหลือง ถามน้องเขาบอกเรซิน เป็น งาน ประมาณโอท็อปอะค่ะประมาณนั้นนะคะ แล้วของป้านาก็คือเป็นคลองถมเอามาเสริมด้านนอก งานนี้เขาอยู่ในอาคารอยู่แล้วอยู่ใน เขาจะมี สินค้าให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะอย่างเงี้ยค่ะ สินค้าแต่งสวนแต่งบ้าน สินค้ากลุ่มนี้เขาจะเป็นงานของเขตนะคะมาออกร้านนะคะ จะมีโซนของกินของใช้แยกชัดเจนค่ะคลิปนี้ป้านาพาเดินชมของใช้ของสะสมก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าป้านาจะพาไปชมร้านอาหารค่ะร้านอาหารเขามีที่นั่งทานดีค่ะสะอาดมากดีมาก ค่ะ เนี่ยค่ะสินค้าเขาประมาณถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงเป็นงานโอท็อปนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่ชื่อโอท็อปแล้วไม่มีเป็นงานโอท็อปเป็นงานมหกรรมสินค้าของเขตบางบอนค่ะ นี่เขาถักมือนะคะ งานสวยค่ะงานหินมงคลค่ะ ใช่งานนี้เขาเรียกงานหินมงคล แล้วก็มีเชือกเทียน เขามีดนตรี มีถึงวันที่10นะคะ ท่านใดอยู่แถวนี้นะคะ มาชมงานได้นะคะ สินค้าเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เนี่ยค่ะ บริเวณนะคะ ดูสิ เดินสบายค่ะ ไม่ร้อนนะคะ ฝนตกก็ไม่น่ากลัวค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยในนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อาคารสูงโปร่งค่ะ เขาจัดระเบียบดีมาก สวยค่ะ สวยมาก อาคารสถานที่สะอาด โอโถง อันนี้จะเป็นกระเป๋าสตังกระเป๋าถือ จะเป็นผ้าไหม งานไทยอะค่ะ งานผ้าไทย อย่างเงี้ยนะคะ ขายคนไทย คนไทยไม่ค่อยซื้อนะคะ ถูกมากเลยค่ะ 10 บาท ดูสิ อันนี้ใหญ่ค่ะ 49 บาท ราคาโอ้โห เมื่อก่อนขายต้องขายฝรั่งเนาะ จตุจักรกันเนาะ อันนี้เป็นผ้าฝ้าย เป็นกระเป๋าผ้าฝ้ายป้านาชอบจังเลยแบบเนี้ย ชอบผ้าฝ้าย อย่างเงี้ยค่ะ ของสวยนะคะ ของสวยของหายากด้วย 10 บาทเท่านั้นเองดูสิ ทำก็ยาก ผ้าทอมือ แล้วมาเย็บอีกขั้นตอนเยอะอยู่ค่ะ สวย อันนี้ก็ต้องขายต่างชาติเนาะ คนไทยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านกระเป๋าถัก งาน handmade ค่ะ งานถักมือ เจอร้านนี้ถูกใจมากเลยผ้าฝ้าย องุ่นผ้าไทย ร้านนี้เขาบอกว่าเขาขายออนไลน์ด้วยนะคะ ลองไป search ดูได้นะคะองุ่นผ้าไทย เขาบอกเขามีเว็บไซต์ด้วยค่ะ เห็น เจ้าของร้านเขาบอกว่าเขามีเว็บไซต์ มีขายออนไลน์ มีขายส่งทางอินเทอร์เน็ต ขายอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ องุ่นผ้าไทย นี่ร้านกระเป๋า สินค้าเขาสวยๆเขาจัดเรียบร้อยค่ะ น่าเดินค่ะ น่าเดินมากนะคะ ว่างๆมานะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ร้านผ้าฝ้าย ร้านผ้าไทย ลองไป search หาได้ค่ะ ร้านองุ่นผ้าไทย เขาบอกเขามีขายออนไลน์ สินค้าราคาเขาลดลงมาเยอะมากจากเมื่อก่อนนะป้านาถเห็นนะราคานะ อย่างพวกกระเป๋าพวกอะไรเงี้ยค่ะ ราคาจะแพง ราคาจะเป็นพันรองเท้าเงี้ยตอนนี้เขาลด 70% นะคะ โหลดเยอะมากน่ามาซื้อนะคะท่านผู้ชมนะคะเนี่ยค่ะกระเป๋าหนัง สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะ พาเที่ยวตลาดวันโอวันนะคะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่กรุณารับชมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะป้านาจะพาไป เดินโซนร้านอาหารนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ